ากอืม ลูกสาวจัดให้เนี่ย อืม
อันนี้ก็น่าซื้ออยู่
อืมอร่อยมากเลย
ก็บอกแล้วอย่าเถียงเขา
อืม
แล้วมันไม่ได้แพงไง ลูกเล็กๆเอง
อืม เขาเลือกให้เองเลยนะคะ เอฟ ซี
มันกรอบไหมเนี่ย
อืม อร่อยจ้า อืม อร่อย แข็งนอกนุ่มใน โอเค อร่อย อร่อยมาก อร่อยมาก
เอาเชื่อ
อ่าหวานมาก
从从成都来成都一百一百八十块，他去买了。
哦，他从成都，他从成都过来的。
我我们成都过来，成都有点贵。
成都那边价格是要高一些。你不可能是从成都九小四那边过来的吧？九小四，九小四你们认识吧？他们是专专专卖泰国菜的。
在里里面，在这里。
对，对对对对。
อร่อย โอเค thank you
好的，拜拜。
บ๊ายบาย อร่อย <laughs> ลูกสาวบอกว่าซื้อได้ถูกแล้วแม่ ใช่ไหมลูก อืม
อย่ามาให้ฉันถือนะจ๊ะ
แม่แม่ แม่ซื้อให้แล้ว อย่าให้เขาถือนะเขาบอก
อยากกินเองร้องกินตั้งแต่วันมาหนู
มันมาลูกตั้งสองสามพันนะพี่เนยสองพันกว่าบาท
เป็นพัน
เอฟ ซี ก็เลยไม่ได้กินก็เลยได้กินวันนี้จัดเต็ม <laughs> ทุเรียนจีนอร่อย อร่อยเหมือนบ้านเหรอเออมันไม่เหม็นไม่กลิ่นลูกเล็กๆอ่ะ
มันไม่เหม็นเนาะ อะไรวะบ้านนี้เมืองแสงสีเนี่ย
ฮะกลางวันก็เปิดไฟเนาะ อร่อยมากค่ะ หนูไม่เอาหมวกหนูมาหนูลืมใช่ไหม อ๋อหนูทำผมแล้ว
ผม
อ๋อเพิ่งสระผมเดี๋ยวมันฟีบเนาะ เที่ยวเฉิงตุงได้กินทุเรียนนะคะ เที่ยงเฉิงไม่ใช่เฉิงตุงเฉิงชิ่ง
ยายซื้อกระเป๋าให้อันนึงนี่
ไหนกระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋าใส่นี่
โอ้สวย
อะไรสวย
ขาว นี่ไงมันสะท้อนแสงอ่ะกดกดกดภาพภาพวิดีโอภาพนิ่ง
ทำไมต้องถ่ายวิดีโอไปตลอดแม่
ก็ได้คลิปเดียวเองมา
เราจะไปตัดเราจะไปตัดอะไร
มันเป็นเนินสูงๆเหมือนเหมือนอะไร
แม่รู้ไหมที่นี่มันเหมือนอะไร มันเหมือนมาอยู่ที่มาเก๊านี่มาเก๊าเป็นเมืองแบบนี้แหละ
เหรอ อ๋อเป็นเนินสูงๆอย่างนี้เหรอ
เออเป็นแบบนู่นนู่นนู่นแม่ขึ้นไปอยู่บน
โอ้ เอฟ ซี เมืองเขานะคะ กลางวันนะเนี่ย ตึกเขาสวยมาก เฉินชิ่งนั่นเองของกินเพียบเลยได้จะซื้อกลับไปให้หลานชายอยู่ของฝากไปให้หลานชายนะคะ ของฝากเยอะมากนะคะ เอฟ ซี จะพาเที่ยวแม่น้ำ พามาเที่ยวเป็นป้ายรถเมล์นะคะคนก็มายืนรอขึ้นรถเมล์นะคะ ตอนนี้เราก็เดินหาที่เที่ยว
ให้เดิน
ไม่อยากนั่งรถมาก็เลยเดินเอา เข้าไปที่เที่ยวแล้วนะคะ เมืองเที่ยวอยู่ข้างล่างไป
เหมือนเมืองใต้ดินเลย
อันนี้ อันนี้มันเป็นเหมือน เรือนไม้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่ก็เห็นแต่หลังคาที่เที่ยวลงไปข้างล่าง ไป
ร้อน
เที่ยวตรงไหนนะข้างล่าง สวยๆสิถ่ายวิดีโอ เออให้เขาดูหลายๆบทบาทหน่อยลูกแม่เป็นแบบนี้ <laughs> น่าโอเค สวยสวย
อะมันข้างบนอะมันเวอะชนแบบอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลย
อ๋อ อ๋อเหรอ
ที่มันทำรถบนฟ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
ที่รถอยู่บนฟ้าขับบนนี้นี่นี่
คล้ายๆเหมือนดูรถเด็กเล่นนั่นบอ
ไม่ใช่แต่เขาทำได้แบบโอ้ยอย่างนี้เลย
เขาทำเก่ง
โอ้โหแม่ดู
ของกินหนูเพียบเลยลูก <laughs> ตื่นเต้นนะ
เที่ยว
ลูกสาวยายตื่นเต้น <laughs> ลูกสาวยายตื่นเต้นเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นของมองเที่ยว นี่นะคะที่ถ่ายลงมาจากดาดฟ้าเมื่อกี้น่ะ ป้ายนี่ไงเขากินไอศกรีมใส่ไม้ไผ่
นู่นยายยายเคยถ่ายแบบนั้นอ่ะ
ถ่ายให้แม่ด้วยดิฮะ มา นี่นะคะ เอฟ ซี ที่ขึ้นมาลงลงมาเมื่อกี้หนึ่งข้างบนนู้นนะคะ ลงมาจากข้างบนนะคะ ของกินเยอะเลยนะคะ เอฟ ซี ของฝากของกิน เยอะมาก นี่น้ำอ้อย น้ำอ้อยอยู่ตรงนี้ก็มีนะคะ ขวดของฝากเลยเนี่ยเป็นขวดขวด อันนี้น้ำผลไม้สดๆนะคะ อยู่เฉินชิ่งนะคะ เอฟ ซี เมืองโบราณนะคะ เมืองโบราณ อันนี้ขนมถั่วที่เขาทำสดๆเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ อร่อย
มะม่วงแบบบ้านเรา
ฮะ
มะม่วงแล้วแต่ไอ้ที่มันปลาตรงนี้
เนื้อมะเฟือง อืม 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 อ่าลงมา ลูกสาวบอกว่ามา ป้ายข้างบน โอเค มา ทำนี่ ลูกยายทะลึ่งทะลึ่งเลย เอฟ ซี ดูจะกินแม่แล้ว <laughs> แม่ก็จะกินลูก ลูกก็จะกินแม่ ลูกยายไม่เหมือนชาวบ้านเขาเด้อ มาเที่ยวเมืองโบราณ อะไรลูก อุ้ยลงมาสูงสูงด้วย เอฟ ซี ลงมาจากข้างบนนะคะ เขามาทำไมรู้ไหม เขาจะมากินไข่มุกที่มาที่นี่นะคะ เขาตั้งใจมากินไข่มุก
นู่นไข่ตามมา
อ่าเอา ไปยืนประตูมันดิ
ไม่ยืนตรงนี้
มา ไป แสดงว่าตรงนี้มีห้องน้ำด้วย โอ้เขาถ่ายข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะ เอฟ ซี หนุ่ม เมืองโบราณนะคะ เขามีฉายหนังให้ดูด้วยนะคะ ก็นั่งไงอาถือให้แม่หน่อยหนูจะไปปั่นน้ำเหรอ อ่ะแม่จะยืนตรงนี้แหละ
看你
มีแบบ ที่อยู่ในหนังอ่ะใช่ไหมลูกนั่นไงเขาฉายหนังให้ดูอยู่ไปหันหน้ามาหมุนหมุน หมุนด้วยลูกหมุนด้วย โอเค เมืองโบราณเขาเรียกเมืองโบราณหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ยืน ว่าชุดนี้เด่นมาก เด่นกว่าชาวบ้านชาวช่อง
สวยด้วย
เออ ไป
ถ่ายภาพนิ่งหรือยัง
ถ่ายแล้ว
อ่านะเขาไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นะเห็นไหมน่ะไปจับนะ
ไรนะกี่มือ
ฮะ เมืองโบราณนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะนู่น เมื่อกี้เราถ่ายลงมาเห็นแต่หลังคาใช่ไหมตอน